แต่ว่าก่อนอื่นทางประตูมีคนมาหาเจ้าเด้ออยู่ในรถพู้น
นะ
จักเป็นไผได้อยู่ในท้าย
เออเด้ อได้มาดีมาเดี๋ยว
เอ็ดบาทเลยใช่อ่ะออกมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหางานท่าไปเฮ็ดงานน่ะ
อืม
ตักตักบ่
เป็นอะไร
โอ้บ่จะไปจักดีเลย
ถามให้เบิ่งในอยว่าสมพักเสียนนะ
มา
มังกรลอยเลย
ฟังฟังเสีย
ป้าเฮ็ดช่างเตี้ยครับ
อืม
ป้าโตเปิดกล่องมารถอ่าทรายสองกองบักใหญ่พี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องดิ่งๆน้องตุ้ยนุ้ยเนาะพี่น้องเนาะนับมือนับวันวันเวลาจ้อจี้เข้ามาแล้วพี่น้องเนาะอ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเหลือแต่โบกหรือว่าเทพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพี่น้องเนาะอาจจะได้แต่ยินแต่เสียงเว้าเนาะเพราะว่ามื่นตาบ่ได้อ่าแหลดแท้แหลดว่าพี่น้องแสบบีบีเนาะช่วงอ่าเที่ยงเที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีบ่เสียงก็ซื้ออ่ากับข้าวกับน้ำเนาะมาให้ทางทีมงานพ่อตาอ่าบ่เสียงก็สิกินข้าวอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะกินน้ำกันอ่าข้าวเช้ายังก็ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีอ่าพี่น้องเนาะมีทางอ่าบ่าวบัวเนาะพี่น้องหรือว่าทางบ่าวพาอารุณเพิ่นสิได้เดินทางลงไปกรุงเทพมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจากพี่อ่าจากพี่น้องไปแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะไปสู่งานสู่การพี่น้องเอ้ยอ่าว่าไปคนเดียวว่าซั่นพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เสียงบ่ให้เพิ่นพาลงมาเพราะว่าทางอ่าพ่อตาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะสิให้ทางพ่อตาย่างมาแล้วก็สิอ่าถามนำกันหั้นนะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเนาะอ่าหลังจากจบนี้บ่เสียงก็สิไปส่งทางน้องเพิ่นนะพี่น้องเนาะอยู่อ่าขัวมิตรภาพไทยลาวพุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะจังเอาเนื้ออยู่เนื้อกินมาให้เพราะว่าถ้าเที่ยงเที่ยงฮ้อนๆเนาะอ่าพักเที่ยงพอดีเนาะโอ้ดิล้ออันนี้วิเลศคือเอ้าแท้นี่บ่อยู่ไสเด้บาดนี้เนาะคือแหวตุ๊กต้อยอยู่แท้บาดนี้แต่ละคู่แต่ละคนนี่ เสียงคือบ่มีแทบบาทนี่ ทีนี้ใดดิใช้ช่างเตี้ยได้ค่ะ
หาของหาปลอม
โว้ยอย่างว่าแท้
คนอยากกินข้าว
อืมท่านอันท่านได้กินข้าวบ่
ยังอยู่
กินข้าวกับแบก
อ๋อข้าวใบเกลือ ว้าว แล้วนี่เนาะ ไปสิซื้ออันหมักม่วงไข่มาโดด เบิดซ้ำบ่แรงเพราะว่าบ่แรงมันสุกแล้วข่อยสิสั่นมาให้เด้อแล้ววะคือได้ช่วงตัวเย็นเดี๋ยวสิซื้อมาฝาก
มึงมุ่งกันเนาะ
หมักม่วงไข่ได้กินกับข้าวเหนียวเนาะ
ตอนนี้
ข้าวเหนียว
อืม เนาะ
<laughs> อยากกันอีกแล้ว
อ่าอันคือเฮ็ดเวียกนี่ แบ่งครึ่งได้เดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้าหาก็มา
ไปทางเฮือนน้องโมบ่
เจ้าหาก็มาเนี่ย
หากนมา
เบิดในเด็ก
อืม
ยังแต่
ยังเหลือเท่าว่าใช้ติดหวานใหญ่นะ
บาดใหญ่แล้วเป็นจังไดนะ
เดี๋ยวแต่ทางหน้าเนาะ
รอก่อนว่า
ทางหน้านี่เดี๋ยวจังบ่เชียงเข้าไปบอกชี้แจงน้ำอีกกันกันเทื่อนึงเพราะว่าทาง อ่าพี่ร้อยเพิ่นก็ให้คำแนะนำมานั่นเด้อไปอยากให้เฝ้าเฮ็ด
แม่นแล้ว
เดี๋ยวไปพูดคุยนำกันแล้วจังลงมือทำตอนนั้นนะ
ในห้องเดียวเลยเนาะ
คือเห็นทางแม่ค้าเพิ่นมาได้กินนี่แต่เอิ้นเพิ่นบ่ทักชับน้องหมู อ๋อโตเหยียบรถดัน
อยู่เลย เหยียบก็เลยมันดูมันเข้าบ่ได้
คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมแน่นี้กระตานั่นแหละจนสิรุด <laughs> คักแน่เราเลย
อยู่หันกันให้เนาะ
อ่า ตัดช่องผมใหม่นี่ขอเปลี่ยนเป็นห้องยายดีกว่าเนาะห้องยายโม
ห้องยายก็ได้เออยายโม
ห้องยายโมบ่ห้องน้องแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะเอาเนาะกินข้าวกินน้ำบ่เชียงก็ซื้อนะอยู่นะกินเดี๋ยวสิ กินน้ำกันได้ได้บาทนี่ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่บ่เชียงกะ พอดีค่าติดเวียกเกี่ยวกับอยู่บ้าน อ่าก็ได้ออกมาช้าแน่ อืมนี่ได้ช่างเตี้ย
บายดี
ไม่ทางตาเลย
ยังง่ายเครียดยังเอาไม้มาตีกันละบาดนี่ คล้องทางไหนนะ เหมือนคล้องอยู่นี่บ่
เอาใส่บ่พ่อก็สิมาคล้องใส่นะ ต้องกินลายโตอยู่
คือหายากแต่เนาะ
นอนเว้นไงเนาะ
เออ เอาเอาซะเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องหิวข้าวหิวน้ำเดี๋ยวไปเอากับข้าวกับน้ำก่อนแต่ว่าก่อนอื่นทางประตู มีคนมาหาเจ้าเด้ออยู่ในรถ
นะ
จักเป็นไผได้อยู่ในท้าย
เออดูได้มาดีมาเดี๋ยว
อ้าวจังแม่นคนสำคัญเลยเนี่ย
อยากกินอะไรไม่เท่าไหม
สำคัญนะเนี่ย
คนสำคัญเลยนี่
ไม่เท่าไหมไม่เท่าเออ
ฮะ มีเท่าบ่
เออแม่
ทางนี้ได้จ้ะ
คนคนสำคัญเพิ่นเนี่ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งสีหน้าก่อน
เอ้
<laughs>
ย
เออ
เออ
เอาเนาะ
เบิ่งสีหน้าเราก็พอแล้ว
คนในครอบในครัวนี่แหละ
ใช่ปะ
แต่ว่าเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นภัยเลยว่าบ่พาติดรถเดี๋ยวให้ทาง พอดีแหละให้ทางประตูไปเบิ่ง
นานบ่
ฮะ
คือคือเรียกกันลูกบ่
เอ่อเพิ่นเดิน
เว้นเว้น
เออเนาะ
เว้นเมียกะ
เออมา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 เบิ่งน้ำกัน <laughs> เอ็ดบาทนี่ ใช่ อ่ะออกมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาเอามากับข้าวก่อนบัดนี้โอ้ไป เอออยู่ในบ่อนน่ะแม่นบ่เลย
โอ้ยอย่าไป
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาไปรถขนมกับบ่เป็นหยัง เอ้ยป้าเดี๋ยวเขาปิดรถก่อนแป๊บหนึง ขออนุญาตก่อนพี่น้อง <laughs>
ไปงานไม่ได้ปะ
อ่ะเนาะเปิดมาที่นี่บ่ได้แม่นว่าอันเฮ็ดยอกได้พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ทางบ่บัวสิได้เดินทาง จากไปอีกแล้วบัดนี้ บ่แม่นจากไปทางใดได้มันจากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ได้อยู่สามมือ
อ่า <laughs> ก็เลยว่า
สามมือสี่มือ
เอ่อ พังเบิ่งนี่แหละนี่เนาะ
บนบัตรเนาะบนบัตรทางนี้มือมาแล้ว
เนี่ยบ่เบิดได้บัตร
โอ้ยอ่ะ ตามก่อนสานะพี่น้องเนาะอันเตรียมกับข้าวอันนั้นเบิ่งเลยก็ได้เด้อ
บัตรบัตรมันก็พอได้ค่ารถ
ไป เอาจานบวงมาเลยรถ
เนื้อคนเกือบสวยแล้ว
<laughs>
<laughs>
เนาะ
ก็ได้ค่ารถไปใครยังเนาะมาค่ารถอยู่บ้านเลยจ้ะ อะไรได้เนาะเนี่ย
ค่ารถลงนี่ ได้หรือบ่
มีอยู่เงินออกเมื่อวานนี้นะ
โอ้นึกว่าขายเข้านะ
ถาม ถามพันบาท
อ๋อโถ่ค่ารถ
ฮอดฮอดอยู่แล้วว่าเนาะ
เออ
บ่เคยลงตั้งเทื่อเด้ลงแต่ลนเลย
โอ้ คันว่าซื้อข้างทางเบิดนี่ก็บ่ฮอดแหล้ว <laughs> พอค่าทางนี่เหลืออีก
เหลือพันพันหนึ่งพอแล้ว
อืม อันนี้ไปผู้เดียวบ่เนาะ
เคยไปคนเดียว
เอาเมียได้ซะ
เมียอยู่บ้าน
เอาสิบ่คิดฮอดซะบ่บัดนี้
คิดฮอดกับมาหาแล้วเนาะ
อ่าน
นี่เนี่ยจะบวชวัดเนาะแล้วบวชวัดนี่
โอ้ยยังวะ โอ้ยยังวะ
อันนี้แหละ
กินทอดแล้วโทรศัพท์เอาเนาะ
เห็นแล้วบัดนี้คือว่าโทรอันโทรศัพท์ก็เปิดเห็นหน้ากันอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าก็คือเก่าเลย
แม่นวะ
เออจะว่าจากครั้งแรกใช่บ่จักนี่บ่
ครั้งแรก
ข้างใน
ป้า
เอ้ยมือเนาะสินะ
พวกบัวไปจักว่าจักมาได้ไปจัก
ไปฮอดแล้วจากมาวะ
พวกมัน
ฮอดบ่เนาะมุกดาหารมื้อนี้พี่น้อง
ยอดมาฮอดได้
เออ ว่าสิไปอันเฮ็ดเวียกอยู่อยู่ไสนะ
ต้อง
อยู่แถวรังสิต
ฟิวเจอร์รังสิต อ่าไปกับน้องเคยมื้อนั้นแหละที่ไปเชียงไปส่งมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไป
งาน
ไปลังชิปบ่
บัดนี้แหละทางน้องสิตามไปนํอีก
งานจะว่างานก่อสร้างจัก
บ่บ่บัว บ่บัว
งั้นก็ช่างอย่างเนี้ย
อ่า
ไปไปลังชิปบ่ ถามหาเลยเด้อเออรอดเออแปลนเลยเด้อ
เฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ
อยู่ลังชิปฮะ
โม้บ่รังสิตมัน
เออกันมีนะ
มันมันจะอึดเนาะคนอยู่รังสิตกัน
บ่เราซื้อคอนโดอยู่ลังชิปนั่นล่ะ
ว่าง่ายแล้ว
บ่บ่ย้ายซื้อนะ
ซื้ออยู่หันก็
ซื้อเป็นห้องเลยนะ
มันง่ายแล้วชื่อนะ
เรามีรถแท็กซี่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
คนได้ใหญ่เนาะ
ไปปีกานี่รถแท็กซี่
แม่นๆเนาะอันนี้คือลงไปผู้เดียวแหละเมียบ่ได้ไปนำ หรือว่าไปเบิ่งหน้างานการก่อนบ่
รถแท็กซี่เรา
โดย
ลงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลงตามเลย
ไปหาไปพุ่นไปหางานท่ะ ไปเฮ็ด
อืม
จับเบิ่งใจก่อน
งานเลย
ตัก
ตักบ่
ต้นกันเนี่ยป่าเนี่ยเนาะ
เห็นไหม
โอ
มาแดงเนี่ย้
บ่จะไปจักดีเลย
คนกินได้ป่าได้มาแดง
ถามหัวใจเนาะดูนี่
โอ้สมบักเสียนเลย
ไว้รถไว้รถกินฮอดนะเลยกินฮอดไฟ
เอาเมียน
เออ
ง่างเลย
โอ้สมบักเสียนได้บาท
เอาเมียน
พ่อนี่
เฮ้ย
โอ้สมบักเสียนเลย
ป่าบ่เป็นตะป่นนี่
เมียนปนมาแดง
อืมมันปน
เนาะ
บ่มีกินนะ
อืมแม่นนั่นแหละ
มันคักเลยปนเนี่ย
บ่ยังเนาะ
โอ้สมบักเสียน
เนี่ยวัดจะพอไปกินนะ
กินมึงนี่
โอ้ยเจียวมีด้วยเจียว
อืมเอาเนาะ ไปเดี๋ยวไปล้างมือกินข้าวก่อนก็ได้ล่ะเดี๋ยวเรายังยังเดินทางเดี๋ยวบ่เชียงก็สิไปส่งเนาะอ่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ย
ล้างมือเข้า นี่เอาเลยเอาเลยเออ
อ่านี่ใดเนาะบัดนี้ได้จาก
เป็นเรื่องแล้วนี่
เอาไปทงหนึ่งเนาะ
เมียไปแล้วก็
นี่บ่เท่าไปกินเลย
จำเป็นแล้ว
นี่
อ่าลงไปหางานหาการข้างหน้าก่อน
หาไม่อ่ะ
<laughs>
อันนี้ไม่กินถุงได้เลย
มันบ่ได้สมบ่คันว่ามันสมยาบามันนั่นน่ะเนาะ
ยังแบบนี้
เบิ่งลักษณะ
อืม
นี่นะใส่ทอดใส่นี่เออ
ยัง ครับ
อืม โอ้สมปักเสียมหอมเนาะ หอมหอมหอม
มาไปเชียงใหม่มา
โดยโดยเอาเอามา
นี่ว่าโทรดีตอนนั้นนะกินข้าวกันยังว่าตัวบักเสียนน่ะเพิ่นให้น่ะ
เนี่ยเฮาก็สิกินน้ำอยู่แต่ว่าเอาเอาก่อนเอาก่อนเนาะ เบิ่งก่อน
เมียสร้างแต้ม
อันเด้อพี่น้องได้กินข้าวเด้อมา
สร้างแต้มมาให้ตัวบักเสียนโอ้คิดอยากไปเลยอยู่
มามามาไปไป
ได้นี่เอาวานไม่หน่อยได้
อ่ามามายับเข้ามา
พูดในน้าตอนมาก็ไม่หน่อยได้
กัน
เออ
มาลงมือก่อนนะหนึ่ง
กิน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 
มาเข้ามาเข้ามา
ว้าวเนาะ
มันซื้อ
อ่าเบิ่งเนาะทั้ง กินน้ำแล้วก็ขออนุญาตถามน้ำได้พี่น้องอันทั้ง เรียบระบบกอนี่
ได้ป่ะ
แล้วเรียบร้อยเนาะเหลือแต่
อืม มันจะโบกแล้วบัง
โบก
เดี๋ยว
กับเทพื้น
มีน้ำเลยที่พื้นก็น่าจะบก
กับมัน ประตูนี่เด้ใช่พอติดอยู่บ่
ติดกัน
โอ้ถือว่าเอาง่ายใส่เฮือนนั่นนี่จบบ่เลยนะเนาะ จบเบิดพร้อมหามือว่านี่ขึ้นอย่างเดียว
อย่างเดียวทั้งนั่งกินกินลูก
อื
ทั้งดอกได้เลย
ม
เนี่ยต่อกันใด
โอ้บันไดน้ำเนาะ อืม เอาสาวพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าเนี่ย แบ่งกันก่อนช่วงนี้ดึงไปทางบ้านลุงมูเนาะหารสาม
ตัวใดนะตอนนี้พามาก็มันห้ามพุ่นแล้วก่อน
หารทางลุงมูก็
อืม
คือว่าแล้วคัน แต่ว่าทั้งทั้งพุ่นนี่ต่างค่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันได้มีงบเข้ามาเพราะว่าบ่เชียงนี่ตอนนี้เงินนี่ยังอยู่ อ่าจำนวนอยู่ สี่หมื่น บาทเพราะว่าล่าสุดนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เชียงไปสั่งไม้ฝาสละ อ่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นสีหยังเนาะ
มีผ่านเขาพาแล้วก่อนนี้ ไม่มุ่งกับเขาพาแล้วก่อนมันเขาง่าย
อ่าเดี๋ยว
เอาง่ายเลย
อ่าพี่น้องก็ถามมาได้อยู่ว่าคือบ่ขึ้นหลังคาก่อนอ่าเพราะว่าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทวนนี่เฮาต้องปิดตัวนี้ก่อนเนาะ
มันต้องแอนก้นเนาะ แม่แม่
จังสิขึ้นหลังคาก่อนและไม้ศิลายังบ่ทันมานะมื้อนี้บ่เชียงสั่งมาแล้ว และก็ส
เป็นราคาเราไม่ถึงห้อย
ิ อ่าถามทาง ทีมงานพ่อตาอีกรอบนึงเนาะว่า มันมีอยู่สองขั้นตอนบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือว่ามุงหลังคากับเข่าพาเนาะค่าจ้าง คือค่าตัวนั้นนะเฮาคุยกันคือจบแล้วตัวนั้นในราคาตัวนั้นเดี๋ยวจบตัวนี้บ่เชียงก็สิมอบให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิบ่สับสนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าค่างบตัวนั้นยังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ยค่าจ้างตัวที่บ่เชียงเรากินนี่เนาะ
สองหมาก็ครับ
อืม
หืม
หวานว่ะ
คุยนำกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าตอนนี้มีอยู่
บาท
สี่หมื่นก็สิหักเอาให้ค่าจ้าง
อ่ะสองหมา เรือ
ก็สิเลี้ยงเดืออยู่หมื่นพี่น้องเอ้ย
บ่ตัวอย่างมันกัดน้ำมือดักหรอก
หนึ่งหมื่นแล้วก็สิไว้เกลือเก็บตกต่างๆ
เอ้าเอาเลย กันนี่มากันนี่นะ
เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่เชียงก็อธิบาย อ่าจักสิบรรยายจังไดเพราะว่ามัน งบบ่ถึงมันก็เว้าไปมันก็
อืมสดเลย
บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเบิ่งนํกัน
ลอยเลยเนาะ
งบหลังคาแต่ว่า
พอหา
ผ้านี่มาแล้วเนาะเป็นผ้าไม่เชื้อรา
ตัวยังแหละ
เนาะ
กับ
เอาเนาะบัดนี้ป้าเป็นนี่ไรดิใช้ชดแห้งๆให้เบิ่งหน่อยกว่าสมผักเสียนนะ
มา
มันก็ลอยอ่ะ
ฟังฟังเสีย
ป้าเฮ็ดช่างเตี้ยครับ
อืม
โอ้โห
เป็นชุดลายมือแล้ว
อุ้ยเอาอีกเอา
เดี๋ยวไม่เอา
อย่ายอมเด้ทางนี้เด้ใช่
อืม
อย่ายอมบ่
บ่ยอมไหม
บ่ยอมบ่เอา
แก้กันบ่
เฮ็ด
ใช่ครับ
โอ้ไว้นี่พงแจ้เบิดอยู่นี่ เนาะมีอันปิ้งปิ้งปลาคอน้ำเนาะ ปลาคอหรือว่าปลาช่อนนั่นแหละ
พ่อประยุกต์
คอปลาลุก อ่าเนาะ
มันเป็นเยอะชื่อได้
หวานมีคนมา
หวานสิ
เรื่องยัง
บ่ ใช่อยู่แล้วนะ
อืม
ดิบดิบแต่ก็คือสมเนาะ
อืม
เนาะ
มะม่วง
หวาน
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
มะม่วง ดิบยังสม
อ่ามันพริกบัดหวานบ่
อืม
บ่เผ็ด ห่วยกัดเบิ่งอยู่หารอเบิ่งอยู่ใช่
อะไรมาเด็ด
เฮ้ย
ตายฟังไงแต่ว่า
มีชดน้ำเด้อเนาะ ดูฝีมือดูได้ฉบะนี่เนาะ
อืมลองสดน้ำหน่อยใครเหยลองจังพริกืเนาะ
อ ม
เออ
เฮ็ด
อ๋อทุก
เฮ็ด
อย่าพาเล่นหาน้ำเด้อ
ระวังเด้อจุมเจ้าเฮ็ดเวียกงานนำกัน
อืม
ใจเป็นจังได
นี่นะ
อืม
หวาน
หวานหวานเจี๊ยบ
อืม มันหวานอยู่
หวานเนาะ
เออ
หวานเจี๊ยบเลย
ใส่
แค่นั้นใช่ปะ
เนาะ
เอาเพชรนะ
เอาเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันเดี๋ยวจังรอเบิ่งน้ำกันเนาะเดี๋ยวบ่เชิญก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนเพราะว่าข้าวเช้ายังบ่ทันได้ลงท้องอยู่ เนาะอ่านี่ปั่นข้าวจะค่ำจักไรก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังรอเบิ่งน้ำกันนะพูดคุยเพิ่มเติมน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้วเลย
คือเอาเนาะพี่น้องเปิดกล้องมาบัดนี้เดือมมามาบ เรียบร้อยบาดนี้ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเลย โอ้ไก่เนาะ
ไปบ้านเรานี่
โอ้ ปิดแล้วนี่เนาะ อันทางไอ้จิตได้เพิ่นเข้ามาอยู่บ่
ยังยังบ่เห็นมัน
บ่ได้เข้ามามื้อนี้เนาะอืม เอาขึ้นมาเบิ่งก่อน อ๋อนี่ดิ โอ้ ห้องนอนนะนี่เนาะ นอนนอน โอ้เย็นแท้นี่ เนาะอันน้ำในเฮายังอยู่หรอกเนาะ น้ำกิน เอาเนาะพี่น้องเอ้ยจะว่า พูดแล้วบัดนี้ไป อ่าพูดคุยน้ำกันเนาะเบิ่งเฮือนทางน้องหมูพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยพวกมาพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ อีกประมาณจักพักหนึงอะถึงรอให้ทางเพิ่นมาส่งไม้ผาชดาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกขั้นตอนหนึงเดี๋ยวไปเชียงก็สิไปส่งทางน้องเพิ่น
เจอกันเนาะเก้าสิบเลย
อืม
มีคันนึงมีคันนึงมีคันนึงบ่ได้
อืม
โอ้แล้วเขาถมใบเขามาอีกวะ
เก้าสิบพอดีข้างนอกนะ
มาไล่ขึ้นทางนี้บ่
อืม
เอ้ามันสิบ่ติดอันนี้บ่
เนาะเวลาเขาออกตัวนี้เนาะ
แล้วเพิ่นมาตัวนี้
ไผน่ะ
เจ้าของเฮือน
เจ้าของเฮือนบ่
แม่เจ้าของเฮือนก็แม่นกับผู้จ้างก็ว่าจะได้ทั้งนี้คือกันนะ
ไปที่ไหน
เอ้าสั่งว่าแท้เวลามีรถมีรางเข้าเป็นมันบ่ติดอันนี้บ่
ทางที่กิ่งมันพวกนั้นเนาะ
จริงหน้าบ้าน
เพราะมันต้องหน้าบ้านพุ่นแหล้วเพราะว่าทางนี้เฮามีรถมีรางจอดเกิน
เข้าเข้าสบายเลยรีบ
ติดเลยนี่ บันไดนี่จักขั้นนี่
มันเก้าสิบมันตกมาพี่เลย
สามขั้น
ตกไปเก้าสิบเซนเลยเนาะ
ติดได้ลุงติดได้มา
สามขั้นนี่ก็แต่ว่าได้อยุรจักแต่ว่าเพื่อนะมัน
รถถอกรถไทยเนี่ยเนาะ
ได้เยอะอยู่
แต่ว่าสำหรับคือคือถ้าคำบ่เชียนบ่เคยเฮ็ดเฮือนแบบนี้เนี่ยก็อยากติอคตินิดนึงนะ
เออแม่นแล้วเนาะ
<laughs> เพราะว่า
ง่ายงามเยอะ
มันมันมันบ่อยากให้มันติดขัดตัวนี้นะ
แม่นแล้ว
อุ้ยมาคนแล้วข้างหน้า
เออแต่ว่าตามหลังต้องข้างหน้าเลย
เนี่ยรถเข้าง่ายเนาะนี่เนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางเจ้าของเฮือนชานเพิ่น
บางทีเขาแคบ
เฮาก็ ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า
เรียกรถง่ายมาเนาะ
อ่าให้คำแนะนำเว้านำกันเนาะ
มีได้ มีเนาะ
เอาเนาะมีแต่ว่าเฮ็ดตามนั่นละไปบ้านนี้ไปพุ่นละ อ่าเฮือนน้องหมู เออบ่แม่นเฮือนยายหมูเนาะโอ้ย เป็นนี่ได้เด้ทางนี้บ้านนี้ทาง
กินฮอดเลย
ไปได้บ้านนี้บอกพ่อได้เจ้า
ซึมเศร้าแล้วบัดเปลี่ยนใจแล้วนี่น่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนใจตอนนี้ทันนะน้อง
ง่าย
น้องเอ้ย
มาท่านไปนะ
ทันอยู่แต่ว่าบ่ไปก็สิทันอยู่ <laughs> ถ้าปั๊บเลยขึ้นรถแล้วว้ายโอ้ยโอ้ยแล้วจ้ะ
คือบ่ได้ได้เนาะ
บ่ได้แล้ว
ไปถามมือมาก็อยู่อยู่เป็นหยัง
โอ้โหโดนตาย
สามมือใช้เงินสิวะ
ฟังอ่ะเด้อพอเอ้ย สามมือเด้อพอเอ้ย
เนาะมือเฮ็ดงานเพิ่นกันเนาะ พอดีได้ขับรถมาก็มา
นอนนอนคนก็เที่ยวมาเหรอได้ขับรถแล้วก็เที่ยวมา
<laughs>
ไปไปอีก
เนาะเอาเอาเนาะไปก็เฮ็ดนี่ได้ซะ ว่ากันพี่น้องเอ้ยงานการมันบ่คือเฮาก็มาใหม่มาทางรักใหม่อ่าไปหาประสบการณ์ใหม่ อืม
เลยเนาะ
เนาะ
เออ
อืมมาบ้านนี้เนาะ ไปพุ่นละ ว่ากันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเฮือนน้องโมนำกันอีก อืม ไปเนาะฮ้อนเอ้าอยู่ดอกนี่อุ้ยผู้พี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีแต่ว่ามีห่มต้น อ่ากกแต้เนาะพี่น้องเนาะบักกะแต้
โอเค
ฮะ
ต้นเข่ง
มาเข่งบ่
โดย
โอ้ยแสดงว่า ว่าที่ผ่านมานี่ผิดตลอดเลย บ่ได้ถูกเลยนี่เนาะโอ้ยมีเตียงพอแล้วมีแต่ว่าเฮ็ดหยังก็มีแต่ลบอันนี้เนาะช่วงนี้ <laughs> อยู่กกเข่งเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆอันนั้น
มันคือกันได้ใบเนาะ
เอ่อใบคล้ายๆกันลำนะ
มาไอ้ชายนี่
เออกูบกเนาะ เออหันมาทางนี้ เอาเนาะ
โอ้เอามากินในหมักไผ่นะ
อืมคักดินี่หนู
ซื้อน้ำเมียบ่ผัดไม่ใช่
อืมอ๋อมีโอพัดเราขายไพ่ป่ะ
ไฟเป็นได้ยามเนาะ
อืมบ่เถอะ
ทั้งหวานทั้งสมปนกัน กินน้ำ
มาสมปนกัน
โอ้แซ่บแซ่บ
มาแต่ใส่ตะหน่างครับคนแต่ว่าบ่แล้วใส่กอเดียวนี่ลุงเขาบ่สบายเอาออกก่อน
ลูกล่าพุ่น
อืมโอ้ยหอนเอาช่ำเนาะ
แม่น
ไหวแล้วพี่น้องเนาะ
แม่โทรมาว่าอีหลาบ่สบายเขาก็สิออกไปก่อน
อืม
ซื้อมาหกข้อบ่ได้
อืม
ตะนาง เห็นบ่เสียงบ่ซั่น ขี่รถชวนทาง
อ๋อเห็นอยู่บ่
เห็นแล้วว่าสิโทรว่าเออมาเอาตะนางแน่เพิ่นยังบ่ทันไปหา
อ้าวบ่โทรบอกเนาะ พอดีสิไปส่งน้องเพิ่นนี่เด้เพิ่นสิข้ามไป พี่เบียกอยู่ฝั่งไทยเดี๋ยวจังหน่อย
เอาสิไปแล้วบ่
ไปได้นี่ทางบาบัวนี่
อืม
ทางบาพา
เอาเดินทางปลอดภัย ถ่ายคลิปคือเก่าแล้ววะ
อันเอานั่นครับ เอาจานมาขอแพ้ปัจจัยในค่ารถเดินทาง
<laughs>
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ขอเดินทางแล้วแพ้ได้คือแพ้หมูแพ้หยังนี่แล้ว แพ้ปัจจัยวะ
สิพันได้บ่
<laughs>
อ่านางก็ยังบ่พอ
อืม
โอ้ยเนาะเอาเนาะใช้เข้าไปเบิ่งน้ำกันใช้น้องมูเลยมาเด้อบ่ คือว่าเข้ามาพักหนึงแล้วบ่แม่นบ่ อ่าบัดนี้สิเข้าไล่บ่นี่เราล็อกประตูไว้เลย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเราไปเสียเด้นี่ เนาะพี่น้องเนาะ อืมอืมอืม อืม อ่ะอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเหลืออีก อีกล็อกหนึง เนาะที่ว่าบ่เชียงให้รอก่อนเพราะว่าในสิเฮ็ดไว้ประตูได้ว่าสิเอาประตูความกว้างความยาวส่ำใดแต่ว่าล็อกตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง หลายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าโซนตัวนี้ก็ อ่าเห็นดีความชอบนำเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงแล้วก็ทางผู้ใหญ่ ใจบุญเนาะหรือว่าทางพี่ลอยนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าโซนที่เรามองเห็นในตอนนี้นี่ อ่าปิดเลยเนาะพี่น้องเนาะปิดเลยแต่ว่าจะเดือไว้อ่าระเบียงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าระเบียงนี่ตามรูปแบบพี่น้องเอ้ย ตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าระเบียงไว้อันใดพี่น้องแต่ว่าเวลาอ่าผลสาดหรือว่าจังไดก็มันก็จะเปียกแน่นอนล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ดตามรูปแบบตามมันก็งามไปอีกอย่างหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า โอ้ยอีกพักหนึงเนาะเดี๋ยว มาเบิ่งน้ำกันเนาะไม่ฟาเซล่าว่าสิเป็นสีหยังว่าสิเข้ากันแบบใดเนาะบ้านน้องโม เบิ่งสีน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิเข้าจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เอาเนาะมีแต่ว่า เบิ่งกระเป๋าก่อนบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ บ่แม่นว่าใช้เงินเก่งได้ตั้งบ่มีเงินใช้ <laughs>
กระเป๋า
อ่ะโดยอ่ะ พอดีน้องเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักสิไปจักมื้อแล้วเจ้าสิให้เจ้าสิให้อ้ายไปซอยเท่าไหร่
เออแล้วแต่แล้ว
โอ้มีหลายหมื่นอยู่ได้
ไปเถินไปนั่นแหละ
สองพันผู้ใดนี่ สองพันบาทผู้ใดนี่ <laughs> อือโห ป้าพี่น้องเอ้ย อันนี้คือไปนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่งานอยู่แถวรังสิตพี่น้องเอ้ยและ งานก่อสร้างใช่บ่
โดย
อืมไปพุ่นบ่ได้นำบ่ถ่ายคลิปลง YouTube นำในเด้อ
ถ่ายหน้าที่ถ่ายอยู่
อ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะเขตแถวรังสิตพี่น้องเอ้ยฟิวเจอร์รังสิต ก่อนหน้าแต่หลายภาหลายปีตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเพิ่นบ่เชียงก็เฮ็ดงานอยู่หั่นแหละงานงานขายลูกชิ้นปิ้ง
บ่จะดีไว้เท่า
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้
เขาบอก
เจอแลดแบบนี้ยังใหม่ครับ ยังเฒ่าเติม <laughs> ส่งค่ารถก่อน มีอยู่ห้าร้อยเด้อ
โอ้ย
มันเดินมาตัวเลยดิ
โอ้นี่เงินกีบเด้เอาไว้เอาไว้เติมน้ำมันซะตัวนี้เนาะ
ใส่บ่ได้แล้วไป
<laughs> อ่าเดี๋ยวอีกพักหนึงจังไปเนาะแต่ว่านี่เดี๋ยวเชียงสิมอบให้น้องเพิ่น เอาตั้งมุกตั้งใจเด้อเดินทางให้ตลอดและปลอดภัยไปฮอดก็โทรมาบอกทั้งพ่อ
โดย
เนาะทั้งอ้ายทั้งเอื้อยทั้งน้องเพิ่นอยู่ทางบ้านนี่แหละเด้อ
เอาเลยแม่
เอายัง
อ่า
เอาโลด
โอ้ยค่ารถเข้ามาเลยเนี่ย
<laughs> เอาเอาสะเนาะ ตามนั้นละบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะเดี๋ยวอีกรออีกจักหน่อยซะเนาะมีแต่ว่า ลาพี่และน้องก่อนบ่เสียงกับพี่น้องเนาะคลิปนี้กะโอ้ กินข้าวกินน้ำน้ำกันจนแล้วจนทั่วเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ เห็นงานน้ำใต้
อืมเอาเนาะพี่น้องจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเขามาหับมาส่งเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงในช่วงเวลาเที่ยงๆบ่ายๆอากาศร้อนเอา คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมแน่คดกันหน้าเหี่ยวหน้ากะไหม้เนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ